เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงว่าเป็นปกติของเรา
ปกติครับ
เออ
ใช่มันก็เป็นช่วงที่ พ่ออะอยากให้เราไปทำบุญเยอะๆ ใช่ครับคุณพ่อคุณพ่ออยากให้ทำบุญเยอะๆก็ ช่วงนี้คุณพ่อผมเขาธรรมะธัมโมครับ
อ่า
แล้วก็เป็นช่วงที่ ถึงถึงวันครบรอบเอ่อวันพระบุรุษพอดีครับผมก็ก็เลยแบบเออไปชัยนาทพอไปชัยนาทปุ๊บก็ยิงยาวเลย
เออ
อาบน้ำมนต์กับอาจารย์ที่ชัยนาทกลับกรุงเทพมาก็ไปอาบน้ำมนต์กับอาจารย์ที่กรุงเทพอย่างอาจารย์วินไทยอะไร
เออ เรียกว่าเป็นแพ็กเกจทัวร์บุญ
ทัวร์บุญแล้วช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้บุญบ่อยมากจริงๆครับ
เออเออเออ
แล้วที่จริงพอมันได้ทำแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับมันยังไงบ้าง
ครับก็ทำให้เราได้ได้เลขมาบอกคนนะฮะ
เอาเอาเลยไทยรัฐมาแล้วเลขมาแล้วเลข
หนูบอกเลยลูกว่าหนูพูดขนาดนี้
ไปไปขอแม่ตะเคียนบ้างไปขอเอ่อพระเจ้า
เออ
อ่า
หลายๆที่อย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่า มีเลขอะไรมาฝากบ้างหรือว่าหรือ
เยอะเลยมีโพยเยอะเลยตอนนี้
หรือโพยเดี๋ยวหนูต้องโพสต์ลงไอจีเพราะเดี๋ยววันใกล้ๆออกพี่จะต้องแคปลงไปออกไทยรัฐทีวีโอเคไหม
อืม ได้ได้เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยว
เออ
ใกล้ๆหนูโพสต์ลงโอเคไหมเพราะพี่ทำข่าวทุกวัน
ใกล้ๆจะบอก ครับ ครับแต่แต่ไอ้ที่ว่าไปทำบุญบ่อยๆไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอกเพราะว่าเราชอบทำบุญ
อ่า อ่าเหรอ
อ่า
แล้วอีกอย่างใกล้วันเกิดของแม่ด้วย
ด้วย
ก็ก็เลยต้องแบบตื่นเช้ากลายเป็นว่าทำบุญติดติดติดกันมาตลอดนะครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยหรือว่าก่อนหน้านี้เราโดน
เรื่องมันเยอะ
ค่อนข้างเออเรื่องมันเยอะค่อนข้างมีมรสุมมันเกี่ยวกันไหมที่เราต้องแบบว่า
อุ้ยแต่มันก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วครับผมเรื่องเยอะเราเคลียร์กันไปจบไปนานแล้วตอนนี้เป็นช่วงที่สบายใจครับ
เออ
อ่า
อ่าแล้วอย่างช่วงที่ผ่านมามันมันให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างมันค่อนข้างที่จะแบบว่าถาโถมมันหนักหน่วง
ถาโถมไหมเหรอครับก็สำหรับออฟก็นิดนึง ไม่มากครับผม
อ่า
จากที่เป็นคน เอ่อไม่ค่อยติดตามพวกคอมเมนต์อะไรในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยแบบเออเป็นคนเป็นคนแบบสบายๆมาตลอดแต่ว่าพอนี้ พออันนี้มันเกิดเรื่องของตัวเองปุ๊บลองอ่านดูซิแบบเฮ้ยมันก็มันก็รู้สึกเหมือนกันนะอะไรอย่าง
อ่าอ่า
ก็คือมีสะอึกหรือว่ามีสะดุ้ง
เงี้ย มีสะอึกอยู่เหมือนกันครับผม
แล้วแล้วยังไงหลังจากนั้นเราหยุดอ่านไหมหรือว่าจริงๆเราหยุด
ก็อ่านอยู่เรื่อยๆ
ก็เลื่อนต่อไป
<laughs> ก็อ่านอยู่เรื่อยๆเพราะมันมันก็แบบสนุกดีอ่านแล้วรู้สึกเอ้ยสนุกดีเว้ยแต่มันก็
อ่า
มันก็แบบโดมันก็กระทบเราเหมือนกันแหละ
นิดนึง เออ
แต่ว่าไม่ได้แคปแคป
ไม่แคปไม่แคปไม่เคยคิดจะฟ้องใคร
ฟ้องใช่ไหม
อ่าไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสมมติคอมเมนต์ด้านบวกโอเคแต่ถ้าด้านลบอ่ะมันตั้งรับยังไงบ้างหรือว่ามีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหน
อืม ผมก็ ผมชอบอ่านอย่างเดียวอะฮะก็เงียบๆไป นะฮะเพราะว่า รู้อยู่แล้วอะผมก็เคยเป็นเรียนคีย์บอร์ดมาเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
มีแอคลุมเหรอ
ผมผมเคยเป็นตอนเด็กๆ
อ่า
อ๋อ
เออแต่ว่าตอนนี้คือผมก็เฉยๆแล้ว
อ่า
แล้วอะไรอย่างนี้เวลาพออ่านปุ๊บมันมีคอมเมนต์
ไง
มันมีอยากจะสวนกลับมั้ย
ที่แบบมันจี๊ดจะเอออยากจะสวนกลับไหมคันมืออยากจะตอบกลับไปอะไรอย่างเงี้ยตอบตอบกลับไปเออ
อุ้ย <laughs> มันก็มีคิดอยู่บ้าง
เออ
ครับ
นะครับผมแต่ผมก็รู้สึกว่าก็ก็ความคิดใครความคิดมันนะครับเขาคิดได้
อะไรที่มันทำให้ยับยั้ง ยับยั้งชั่งใจที่แบบว่าไม่โต้ตอบกลับ
ไม่โต้ตอบเนี่ยเหรอครับก็ผมอยู่บ้านก็ไปทำความสะอาดบ้านทำสวน
อ่า
เสร็จแล้วก็มาเล่นเกม อาร์ โอ วี ต่ออะไรเงี้ยมันก็ช่วยเราได้
แสดงว่าหาอะไรเย็นๆทำ
ตอนกลางคืนก็นั่งสมาธิ
ใช่
นะฮะก็ไม่มีอะไร
ไม่ไม่งั้นพี่ถามจริงเวลาอ่านคอมเมนต์ด้านลบมันมีขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมจะรู้สึกแต่ว่าแบบอืมทำไมทำไมคนถึงลบเยอะขนาดนี้เนาะอะไรเงี้ยฮะ
ไม่ขึ้นเลย
เออเออเออ
เหมือนปลงกับมันมากขึ้นเนาะ
ปลงปลงครับผมอุ๊ยตอนนี้ผมจะจะสี่สิบแล้วไงมันอ่านมันอ่านมันเห็นมันอะไรมาก็จะรู้สึกนิ่งๆไม่มี
อ่า อ่า
อ่า
อะไร
แม้มันจะผ่านมานานผ่านมาจะครบหนึ่งปีแล้วแต่ว่าคนก็ยังเม้นอยู่
แต่ก็ต้อง ปีหนึ่ง
มันยัง <laughs> ก็นั่นน่ะสิก็
เออย่ำอยู่กับที่ ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้จะคิดยังไงก็ขอบคุณแล้วกันที่ยังนึกถึงกันอยู่
รู้สึกว่ากระแสข่าวครั้งนั้นมันเหมือน discredit ภาพลักษณ์เราไปเลยไหมว่าคนจะติดว่าเราแบบ
กระรอกน้อย
เจ้าชู้ เออก็รอกน้อยเสือน้อย <laughs> หรืออะไร
มันก็ ก็ดีอย่างเสียอย่างนะฮะ
อ่าเรื่องดี
อย่างน้อยเขาก็รู้สึกได้ว่าผมเป็นผู้ชายแท้ๆ
ข้อดีคืออะไร อ๋อจากที่โดนเข้าใจผิดมาตลอด
เพราะว่า จำได้เลยว่าตั้งแต่ตั้งแต่เข้าบ้าน เอ เอฟ มาออกมาเนี่ยสิบกว่าปีมีแต่คนบอกว่าผมไม่แมนนะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างน้อย
นิ่มๆอย่างนี้เหรอ
เออ
ฮะอย่างน้อยก็โอ้พี่อ๊อฟแมนแน่นอนอะไรเงี้ยฮะ
ก็คือข่าวนี้พิสูจน์แล้วว่าแมนแน่นอน
เออก็แมนแน่นอน
เออ
อ่า
คิดคิดคิดไปอย่างนั้นแล้วกัน
เออ
ภูมิใจมากดูหน้าเราภูมิใจนะอ๊อฟ
ภูมิใจที่ถ้าคนคิดว่าโอเคอ๊อฟแมนแน่นอนแต่ไม่ได้ภูมิใจที่ว่าแบบเฮ้ยอ๊อฟเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ภูมิใจครับ
ถ้ารู้อย่างนี้พิสูจน์ตั้งแต่ปีแรกแล้วใช่ไหม
แต่จะให้จะให้ดีไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นดีกว่า
ดีกว่า
เอออ่ะแล้วด้านลบล่ะที่รู้สึกว่า
อืม
มันเข้ามาถาโถมไม่หยุดไม่หย่อนจนนะวันนี้มันก็ยังมีอยู่
สำหรับผมผมว่ามันมันหยุดแล้วนะเพราะว่าผมไม่ได้ไปอ่านบ่อยอะไรเท่ากับเมื่อก่อนแล้วอะฮะรู้สึกเบื่อแล้วเราเดินหน้าต่อมานานแล้ว
อืมเพราะภาพจำมันเปลี่ยนไปกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ใช่
ออฟรู้สึกน้อยใจเสียใจไหมว่าคนจะต้องเปลี่ยนภาพเราที่เคยจำ
ไม่รู้สึกน้อยใจเลยครับก็ถ้าใครบอกว่าภาพลักษณ์เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเหรอคือเวลาเดี๋ยวนี้ผมไปบนโลกความจริงเนี้ยไปที่ไหนคนก็พอสัมผัสเราเขาก็จะรู้สึกว่า ก็ออฟน่ารักเหมือนคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิม
อืมอืม
เขาก็เป็นคนแบบอย่างนี้แหละ
พอเราน่ารักเรา friendly ทำให้คนที่เข้ามาเข้าใจผิดไหมว่าเราแบบเออ friendly ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เขาก็ไม่ได้เข้าใจผิดอะไรเขาเข้าใจถูกแล้วครับว่าผมก็ friendly อ่ะ
อ๋อ
อ่า
เป็นคนที่แบบเออคิดบวกนะไม่มีอะไรหรอก
มีการอธิบายให้คนที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตฟังไหมว่าเฮ้ย
มาถามเออ
เอออะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วเขามีถามไหมว่า
ไม่มีใครกล้าถาม
เอ้า
<laughs> เราเรียกรีบเคลียร์ตัวเองก่อนไหมอ่ะ
ไม่ต้องเคลียร์เลยครับผมไม่มีใครอยากรู้อยู่แล้วล่ะอืม
หรอ เออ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 
แสดงว่าไม่มีผลต่อการที่เราจะ
จะเริ่มต้นชีวิตเออ
ไม่มีผลกับชีวิตเลยใช่
เออการจะเริ่มต้นความรักกับใครสักคนหนึ่งในอนาคตก็คิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา
ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ
หรือว่าตอนนี้เริ่มแล้ว
ยังยัง แต่ทำไมต้องสะกิดกันด้วย ยังไม่เริ่มตอนนี้นี่ผมมีแต่เพื่อน
เออ
เพื่อนๆนี่คือ
ๆฮะก็ก็เพื่อนๆนะครับแบบถ่ายละครมาด้วยกัน
เออ เออ
แล้วจะไปเที่ยวไหนก็ก็ไปด้วยกันสนุกสนานนะผมตอนนี้จะมีแต่แบบเออสนุกกับเพื่อนๆนะ
จง จงจงบอกข้อดีของการเป็นโสดหน่อย
ฮะ
จงบอกข้อดีของการเป็นโสดหน่อย
ข้อดีของการเป็นเป็นโสดนั่นเหรอครับ
รีวิวเป็นโสดเออ
อืมได้ ได้อยู่บ้านได้อยู่บ้านบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ต้องออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อแต่ถ้าตอนไม่เป็นโสดก็คือ
ไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋อพ่อแม่ถามเรื่องครอบครัวในอนาคตเรามะคุณ
เออ
ฮะ
พ่อคุณแม่ถามไหมว่าเรา
พ่อพ่อแม่เหรอ เขา เขา ก็มองว่าเรายังเป็นเด็กอยู่
อืม
นะเพราะว่าเป็นลูกคนเล็กนะครับ เขาก็รู้สึกว่าพี่คนโตพี่คนกลางอะไรก็มีทายาทไปหมดแล้วก็โอ้หายห่วงแล้วปล่อย
อ๋อก็คือหมดภาระที่เราแล้ว
ก็ปล่อยเจ้าอ๊อฟมันเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
แล้วแต่มันเลย ผมก็ตั้งเป้าว่าเออก็คงจะสี่สิบกว่าๆนั่นแหละถึงจะมองเรื่องที่จะสร้างครอบครัวนะ
ไม่รู้สึกว่าช้าไปใช่ไหมพี่อ๊อฟว่าหลายคนเขาจะ
ไม่รู้สึกช้าไปเลยมีคนกรอกหูมาตลอดว่าห้าสิบยังไหวอะไรเงี้ย
ว่า เออ
แสดงว่าเราก็ยังไหวใช่ไหมห้าสิบ
ยังไหว
เออ
แต่สี่สิบตอน
ก็ไม่รีบไม่รีบครับอืม
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบตอนถึงตอนนี้ไม่มีกุ๊กกิ๊กกักกักกับใครเข้ามาเลยเหรอตอนนี้
ไม่มีแต่แต่ถึงมีนะ <chuckles> ผมไม่ผมก็ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
อ่า <laughs> ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่า
กลัวสปอตไลท์มาถึงเหรอ
ผมเข็ด
หรอ
ผมผมเข็ดกับการที่ต้องมี
เพราะว่าอะไร
ต้องมีกระแสหรือชื่อเสียงอะไรจากเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่าถ้าถ้าไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถึงมีผมก็ก็ไม่บอกอะรอโลกความจริงเดินผ่านการสวนการเห็นก็ก็แล้วแต่
แต่ถ้ามันถูกเปิดขึ้นมาล่ะถ้ามันถูกมีคนเออเปิดวาร์ปหรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็ชิลก็ได้ใช่ไหม
อ้าวแล้วแล้วแล้ว เปิดวาร์ป
ได้หมดเลยครับ
อ่าแต่จะไม่ใช่แบบ official จากปาก
แต่ผมผมใช่ครับผมจะไม่ไม่ได้บอกอะไรแล้ว
อ้าวแล้วคนที่เราจะต้องเริ่มคุยกับเขาเขาเข้าใจเหรอในสิ่งที่เราตั้งกติกามาว่าเราไม่อยากเปิดให้ใครเห็นว่า
ก็มันยังไม่มีไงฮะ <chuckles>
อ่าก็ยังไม่
แต่ถ้าในในอนาคตถ้ามีแล้วถ้าเขาต้องการ
อ่า
ถ้าเขาต้องการแบบเฮ้ยเราเราอยากที่จะ มีหน้ามีตาหรือว่าอยากให้คนรู้บ้างอะไรเงี้ยผมก็ไม่ขัด
จ้ะ
อืม
หรือว่าเปิดทีเดียวแล้วแต่งเลย
ก็คงจะอย่างนั้นนะฮะ
เออ
โอเค
โอเคจ้าขอบคุณค่ะอย่าลืมโพสต์เลขนะ